สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อ เพื่อพบพระเจ้า ขอเชิญทุกท่านมาอ่านและรับฟังตลอด สามร้อยหกสิบห้า วัน กับหนังสือคำสอนของพระศาสนจักรคาทอลิกไปด้วยกันนะครับ
วันที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ศีลมหาสนิทในแผนการความรอดพ้น เครื่องหมายขนมปังและเหล้าองุ่น หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม หัวใจของพิธีถวายบูชาขอบพระคุณ ก็คือขนมปังและเหล้าองุ่น ซึ่งเมื่อมีการกล่าวพระวาจาของพระคริสตเจ้า และกล่าวเชิญพระจิตเจ้าแล้ว กลับเป็นพระกายและพระโลหิตของพระคริสตเจ้า พระศาสนจักรซึ่งซื่อสัตย์ต่อพระบัญชาขององค์พระผู้เป็นเจ้า ยังคงปฏิบัติกิจการที่พระองค์ทรงกระทำในค่ำวันก่อนที่จะทรงรับทรมาน สืบต่อมาเพื่อระลึกถึงพระองค์ จนกว่าจะเสด็จกลับมาอย่างรุ่งโรจน์ พระองค์ทรงหยิบขนมปัง พระองค์ทรงหยิบถ้วยเต็มด้วยน้ำจากผลองุ่น เครื่องหมายของขนมปังและเหล้าองุ่น เมื่อกลับกลายเป็นพระกายและพระโลหิตของพระเจ้า ด้วยวิธีการที่เข้าใจไม่ได้แล้วนี้ ยังคงหมายถึงความดีของการเนรมิตสร้างต่อไปอีกด้วย ดังนั้นในพิธีเตรียมเครื่องบูชา เราจึงขอบพระคุณพระผู้ทรงเนรมิตสร้าง เพราะขนมปังและเหล้าองุ่น ซึ่งเป็นผลจากน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์ แต่ก่อนหน้านั้นยังเป็นผลมาจากแผ่นดิน และผลมาจากต้นองุ่น จึงเป็นของประทานจากการเนรมิตสร้าง พระศาสนจักรแลเห็นการกระทำที่เมลคีเซเดกกษัตริย์และสมณะเคยปฏิบัติ คือท่านได้นำขนมปังและเหล้าองุ่นมาให้ ว่าเป็นการกล่าวล่วงหน้าถึงการถวายบูชาของตนด้วย หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสี่ ในพันธสัญญาเดิม ชาวอิสราเอลนำขนมปังและเหล้าองุ่นในบรรดาผลิตผลแรกของแผ่นดิน มาถวายบูชาเป็นเครื่องหมายของการสำนึกถึงพระคุณต่อพระผู้สร้าง แต่ทั้งสองสิ่งนี้ยังรับความหมายใหม่ในบริบทของการอพยพด้วย ขนมปังไร้เชื้อที่ชาวอิสราเอลกินในการฉลองปัสกาทุกๆปี ชวนให้ระลึกถึงการรีบเร่งของการออกเดินทางที่ช่วยให้รอดพ้นจากอียิปต์ การระลึกถึงมานาในถิ่นทุรกันดารจะเตือนอิสราเอลอยู่เสมอให้ระลึกว่าตนมีชีวิตอยู่ได้ด้วยพระวาจาของพระเจ้าที่เป็นดั่งอาหาร ในที่สุดขนมปังประจำวันยังเป็นผลของแผ่นดินแห่งพระสัญญา เป็นประกันความซื่อสัตย์ของพระเจ้าต่อพระสัญญาของพระองค์ ถ้วยถวายพระพร ตอนปลายของการเลี้ยงปัสกาของชาวยิวทำให้ความยินดีของการฉลองนี้มีเหตุผลด้านอันตวิทยา คือเหตุผลการเฝ้าคอยให้พระเมสสิยามาฟื้นฟูกรุงเยรูซาเล็มเพิ่มเข้ามาด้วย พระเยซูเจ้าทรงตั้งศีลมหาสนิทหรือพิธีบูชาขอบพระคุณของพระองค์ ก็ประทานความหมายใหม่และสมบูรณ์แก่การถวายพรขนมปังและถ้วยนี้ด้วย หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า อัศจรรย์การทวีขนมปัง เมื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงถวายพระพร บิขนมปัง และทรงให้บรรดาศิษย์นำไปแจกเพื่อเลี้ยงประชาชนนั้น เป็นภาพล่วงหน้าของความอุดมสมบูรณ์ของขนมปัง ศีลมหาสนิทหนึ่งเดียวของพระองค์นี้ เครื่องหมายอัศจรรย์ที่ทรงเปลี่ยนน้ำให้เป็นเหล้าองุ่นที่หมู่บ้านคานา ก็ประกาศถึงการรับพระสิริรุ่งโรจน์ของพระเยซูเจ้าแล้ว เครื่องหมายอัศจรรย์นี้แสดงถึงความสำเร็จเป็นจริงอย่างสมบูรณ์ของงานเลี้ยงวิวาห์มงคลในพระอาณาจักรของพระบิดา ในงานเลี้ยงนี้บรรดาผู้มีความเชื่อจะดื่มเหล้าองุ่นใหม่ที่เปลี่ยนเป็นพระโลหิตของพระคริสตเจ้าแล้ว หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบหก การที่ทรงประกาศล่วงหน้าถึงศีลมหาสนิททำให้บรรดาศิษย์แตกแยกกัน เช่นเดียวกับที่การตรัสล่วงหน้าถึงพระทรมานทำให้เขารู้สึกสะดุดใจ ถ้อยคำนี้ขัดหูจริง ใครจะฟังได้ ศีลมหาสนิทและพระทรมานเป็นเสมือนก้อนหินที่ทำให้สะดุดใจ พระธรรมล้ำลึกประการนี้ยังไม่เลิกเป็นโอกาสของการแตกแยก ท่านทั้งหลายจะไปด้วยหรือ คำถามนี้ขององค์พระผู้เป็นเจ้ายังคงดังก้องมาตลอดทุกสมัย เป็นดั่งคำเชิญชวนให้ค้นหาความรักของพระองค์ พระองค์ทรงเป็นผู้เดียวที่มีพระวาจาแห่งชีวิตนิรันดร และการรับศีลมหาสนิทของประทานจากพระองค์ด้วยความเชื่อก็เป็นการรับพระองค์เอง การตั้งศีลมหาสนิท หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเจ็ด เมื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงรักผู้ที่เป็นของพระองค์ พระองค์ทรงรักเขาจนถึงที่สุด เมื่อทรงทราบว่าถึงเวลาแล้วที่จะทรงจากโลกนี้ไปเฝ้าพระบิดา ระหว่างการเลี้ยงอาหารค่ำ ทรงล้างเท้าและทรงมอบพระบัญชาให้เขาทั้งหลายรักกัน เพื่อจะทรงมอบประกันแห่งความรักของพระองค์นี้ไว้ให้เขา จะได้ไม่ทรงต้องจากบรรดาศิษย์ไป และเพื่อทรงบันดาลให้เขามีส่วนการฉลองปัสกากับพระองค์ จึงทรงตั้งศีลมหาสนิทหรือพิธีบูชาขอบพระคุณไว้เป็นอนุสรณ์ถึงการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนพระชนมชีพ และยังทรงมีพระบัญชาแก่บรรดาอัครสาวกที่ทรงแต่งตั้งให้เป็นสมณะแห่งพันธสัญญาใหม่ เพื่อประกอบพิธีนี้จนกว่าจะเสด็จกลับมาอีก หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบแปด พระวรสารสหทัศน์ทั้งสามฉบับและนักบุญเปาโลเล่าเรื่องการตั้งศีลมหาสนิทถ่ายทอดไว้ให้เราทราบ ส่วนนักบุญยอห์นกล่าวถึงพระวาจาของพระเยซูเจ้าในศาลธรรมที่เมืองคาเปอรนาอุม พระวาจาเหล่านี้เตรียมทางไว้สำหรับการตั้งศีลมหาสนิท พระคริสตเจ้าตรัสถึงพระองค์ว่าทรงเป็นขนมปัง อาหารให้ชีวิตที่ลงมาจากสวรรค์หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเก้า พระเยซูเจ้าทรงเลือกเวลาฉลองปัสกา เพื่อทรงทำตามที่เคยแจ้งไว้ที่เมืองคาเปอรนาอุมว่าจะประทานพระกายและพระโลหิตแก่บรรดาศิษย์
ก่อนจะถึงเทศกาลกินขนมปังไร้เชื้อที่ต้องฆ่าลูกแกะปัสกา พระเยซูเจ้าตรัสใช้เปโตรและยอห์นว่า จงไปจัดเตรียมการเลี้ยงปัสกาให้เราเถิด ศิษย์ทั้งสองคนออกไปเตรียมปัสกา เมื่อถึงเวลา พระเยซูเจ้าประทับที่โต๊ะพร้อมกับบรรดาอัครสาวก ตรัสกับเขาว่า เราปรารถนาอย่างยิ่งจะกินปัสกาครั้งนี้ร่วมกับท่านก่อนจะรับทรมาน เราบอกท่านทั้งหลายว่าเราจะไม่กินปัสกาอีกจนกว่าปัสกานี้จะเป็นความจริงในพระอาณาจักรของพระเจ้า พระองค์ทรงหยิบขนมปัง ทรงขอบพระคุณ ทรงบิขนมปัง ประทานให้บรรดาศิษย์ตรัสว่า นี่คือกายของเราที่ถูกมอบเพื่อท่านทั้งหลาย จงทำดังนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ในทำนองเดียวกัน เมื่อกินอาหารเสร็จแล้ว พระองค์ทรงหยิบถ้วย ตรัสว่า ถ้วยนี้เป็นพันธสัญญาใหม่ในโลหิตของเราที่หลั่งเพื่อท่านทั้งหลาย
หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ เมื่อพระเยซูเจ้าเสวยพระกรยาหารมื้อค่ำครั้งสุดท้าย พร้อมกับบรรดาอัครสาวกในช่วงเวลาของงานเลี้ยงปัสกา ก็ทรงทำให้ปัสกาของชาวยิวมีความหมายสมบูรณ์ อันที่จริง การที่พระเยซูเจ้าทรงสิ้นพระชนม์และกลับคืนพระชนมชีพนั้น พระองค์ทรงผ่านไปพบพระบิดา ซึ่งก็คือปัสกา ซึ่งแปลว่าการผ่าน ใหม่ ที่สำเร็จก่อนหน้านั้นแล้วในงานเลี้ยงพระกยาหารค่ำ และยังเฉลิมฉลองต่อมาในพิธีบูชาขอบพระคุณ ซึ่งทำให้ปัสกาของชาวยิวสมบูรณ์ไป และเป็นการเกริ่นล่วงหน้าถึงปัสกาในวาระสุดท้ายของพระศาสนจักรในความรุ่งโรจน์ของพระอาณาจักรด้วย
สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคำสอน สู่ความเชื่อ เพื่อพบพระเจ้า